ไปดูพายุที่เกิดขึ้นที่สหรัฐอเมริกานะคะทอร์นาโดได้พัดถล่มพื้นที่ในรัฐโอเรกอนของสหรัฐค่ะสร้างความเสียหายให้กับอาคารหลายหลังด้วยกันขณะที่กองทัพแคนาดานะคะได้ส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือผู้ขับขี่กว่า 200 คนที่ติดค้างท่ามกลางพายุหิมะค่ะ ที่เมืองออมสวิลล์ในรัฐโอเรกอนนะคะตอนนี้ถูกพายุทอร์นาโดพัดถล่มก็ส่งผลให้หลังคาอาคารหลายหลังด้วยกันพังเสียหายต้นไม้จำนวนมากถูกกระแสลมแรง แล้วก็หักโค่นไปนะคะสายไฟฟ้าขาดชำรุดเสาธงที่หน้าสถานีดับเพลิงก็
Motorhome trailer type thing.
หักด้วยเช่นกันซึ่งเบื้องต้นค่ะมีรายงานเข้ามานะคะว่ามีประชาชนติดค้างอยู่ในรถยนต์หลายคันแต่ยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตขณะที่ตำรวจของรัฐออเรนทิโอประเทศแคนาดาค่ะได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเมืองลัมตันทางตะวันตกเฉียงใต้ของนครโตรอนโตเนื่องด้วยยวดยานหลายร้อยคันตอนนี้จมอยู่ในหิมะตลอดทางหลวง
You can see the
402 ซึ่งเชื่อมเมืองลอนดอนกับเมืองซาเนียขณะนี้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้ทั้งหมด 237 คนและในจำนวนนี้ 66 คนนั้นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพเข้าไปช่วยเหลือค่ะทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนนะคะว่าจะเกิดพายุหิมะฉับพลันที่จะทำให้ไม่เหลือทัศนวิสัยในการมองเห็นเลยกระแสลมเย็นจัดถึงขั้นติดลบ 20 องศาเซลเซียส แล้วก็มีรายงานว่าในบางพื้นที่มีหิมะกองสูงถึง 2 เมตรทางกองทัพเปิดเผยนะคะว่าภารกิจช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ตกค้างตามท้องถนนก็คือนำพวกเขาออกจากรถไปยังที่พักที่อบอุ่นก่อนที่จะหาทางกลับบ้านอย่างไรก็ตามค่ะมีผู้ขับขี่บางคนต้องติดอยู่ท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็น นานถึง 20 ชั่วโมงด้วยกันซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมากค่ะ